สวัสดีครับ วันนี้จากช่องวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้เราจะพามาเก็บรังผึ้งนะครับ เราก็จะใช้ควันนะครับพ่นเข้าไปในรูนะครับ
เป็นจั่งใดน้อเออ คือเป็นเงียบๆแท้
อันนี้เป็นรังที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วผึ้งก็เข้ามาอยู่นะครับ ครับ อันนี้เป็นเครื่องพ่นควันนะครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆนะครับ อันนี้เป็นสวนหญ้านะครับ นี่นะครับ เราก็จะใช้กล่องใหม่เข้ามาเปลี่ยนนะครับ เราก็ใช้กล่องมาเปลี่ยนครับ
นี่กล่องเก็บนางพญา
นี่เราจะใช้กล่องเก็บนางพญาเก็บไว้ก่อนนะครับ
ถ้าไม่มีนางพญาก็จะไม่อยู่นางพญาพามาก็จะเป็นอย่างนี้
ครับเราก็จะใช้กล่องใหม่นะครับ เก็บนางพญาไว้ก่อนนะครับ
คือเป็น
เป็นเป็นเป็น
คือเป็นเงียบๆห้างมันเป็นจั่งใดนะครับเนี่ยมันมัน บ่ได้มาเบิ่งโดนนะ
มีอะไรมันจะ
ฮะ
มีอะไร
ย้านมันห่างมันมัน
เรามีตัวมันอยู่
บ่ มีความจะหนักวะ ก็บ่หนักปานใดเด้อแม่ง มันเป็นจั่งใด ย้านมันเงียบ
ครับเราก็ใช้กล่องใหม่ตั้งแทนนะครับ
เป็นจั่งใดน้อครับ เอาขวดเอา
อย่างนี้ก็หมด
มันหาย
ก็หมด ไม่แน่น
โอ้
หลังห้างมันห่างแล้ว นี่เลย ที่ห้างน้อย ห้างหน่อยเป็นไงโอ้ยมันแยกห้างหลายแล้ว มันแยกออกไปหลาย
มีนางพญาบ่พอ
อยากอยู่
นี่
เออไข่หน้าพญามันหลายอยู่นะ นั่นน่ะ เนี่ยห้างห้างไข่หน้าพญามันมันแยก
อันนี้เป็นที่เก็บนางพญานะครับ
มันแยกไปหลายแล้ว เดี๋ยวเอาไปก่อนเอาไปก่อน มันแยกไปหลายแล้ว
คือหูอะไรมันมันโดนหลายกับบ้าน
เออมันโดนหดไม่เคย มันโดนหด มาถึงนี่หรือมั้ง
นี่คือน้ำนี่คือน้ำนี่
อืม
นี่ลองสิเป็นคน
นี่ลำหวานมั้ง เฮ้ยมีดเอามีดไปหน่อยนะ อืม อืมเดี๋ยวนี้ หมอ มัน แยกไปหลายเหรอ หูนั่งเออไม่ยาก นี่น้ำหวานนี่โดนแล้วบ่มีน้ำหวานนี่ในห้างเขา
แต่ว่าห้างมันสิห่างกันบ่เนี่ย
เออมันมันแยกไปหลายเหรอ
อันนี้เรามาเอาช้าเกินไปนะครับ
ไม่ได้หาน้ำหวานมันก็มีอยู่แต่ว่า เบิ่งนี่นั่งไว้ยากนะแต่เดี๋ยวบ่ค่อยเห็น บ่คง นี่บ่ บ่เดี๋ยวแนวปัดเลย
มันเป็นตรงเลยนางพญา
นะ ดำเงา
เปียกมันสิอยู่ปีกมันสิอยู่คือ ตามตัว
อืม มันบ่ได้เอาแนวไอ้ปัดออกมาอ่า น้ำหวานมีอยู่ดอก
หวานดูแต่ว่ามันบ่เก็บตอง
ทางมันบ่บ่
มันยังขี้อย่างนั้น
โอ้ยจักเอ้ย
มันเป็นนางพญาบ่ตายอยู่
นี่บ่แม่นนะ
ตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้เอียงบ่เนี่ย
แมง
มันบ่ขึ้นมากวนมัน
แมงซื่อๆแมงปีกแข็ง
เมี่ยงเขามากวน เมี่ยงปีกแข็งกัน
<coughs>
บ่ได้เอาแนวปัด
มันบ่เก็บเลยบ่คือตอนอยู่วัด
เออมัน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 บ่ได้เฮ็ดเฮิบ มันเป็นยังไงน้ำหวานมัน แรงน้ำหวานมันบ่หลายนะ
ต้องปาดออกนี่
อืม
นั่งทับมันน้ำหวานปาดออก แยกออก
ฮะ
แยกนั่งกับน้ำหวานออก ตัดท่อนสั้นบนก้อนนะ ต้องตัดกันนาง
อืม
แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
เอ๊ะบ่
บ่แม่นติ
มันบ่ได้เออ นี่ใส่เปลี่ยนมัน อืม
อันนี้ต้องหานางพญาก่อนนะครับ
บ่ได้มันบ่มันบ่ได้ เอาอันนั้นมา เอาแนวปัดขนเปล่า
ไม่ต่อเรื่องกับพ่อ แต่พ่อวันขึ้นมา แต่พ่อวันขึ้นมา
อืมมันเออเรื่องอาหารมันบ่หลาย มันยากเลยหนีไปหลายแล้วนี่ นั่ง
แต่ตอนเปิดตอนนั้นก็ได้หลายเลย
อืม
ที่วานสิเปิด ต้องไปยากมัน
บ่
ต้องไปยากที่ตัวดำๆยาว
เป็นแบบนี้
ตอนนี้เรายังไม่เจอนางพญานะครับ
อืมบ่มีแนวมาปัด
มันเป็นอยู่วงนั่น บ่ได้เลย
บ่ได้น้ำหวาน น้ำหวานมีอยู่แต่บ่หลาย บ่มี
ข้างลำหนึ่ง
เออ บ่มี อืม
ที่ยางของเพื่อนแบบไปรถก็ดี มือปัดให้ มือใส่อยู่
เฮ้ยน้ำหวานบ่หลาย
อันนี้คือจังห้างมันสิห่างนะครับ พี่น้อง
เออข้างมัน
มันนั่นมาเอาสาบหมดครับ มันพากันย้ายห้างหนีไปแล้วครับ อันนี้มาพอที่ว่าเป็นร่องรอยนางพญา
เออไข่เออตรงว่ามันเฮ็ดทาง
อืม อันนี้มันพากัน ออกไปเฮ็ดห้างใหม่แล้วครับมันย้ายไปแล้ว
ง่ายง่ายไปหลายแล้ว ง่ายไปหลายแล้ว
ก็ได้เหลืออยู่น้อยเดียวครับ
เรื่องอาหารบ่หลายนำมันแหล้ว
หาเบิ่งนางพญาก่อนครับถ้ามันเหลือ บ่เห็น
อืม โอ้โห
แล้วสิมายังใจว่าล่ะค่ะ
บ่ได้ถาม เอาสิเรียอยู่ผู้เดียวน่ะนะ แต่ก็หาของไฟ
ใช่ที่ไหน
ก็มีแต่ไฟแล้ว
บ่เป็นตะไดดอกมั้งนางพญานะ
เดี๋ยวมันอยู่ไสแล้วมันอยู่ไสมันผึ่งมันบ่หลายแต่มันหนีไปหลายแล้ว มันย้ายห่างกันหลายละ ห่างละ
นี่ก็จะเหลือน้ำมันอยู่นิดเดียวนะ
อืม มันได้นั่นจะได้นั่นมีน้ำหวาน
เหมือนตัวอ่อนมันไปหมดแล้ว
ไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้หลอดอันนั้นเดี๋ยวมัน ไม่ได้ฝ่ามันอะไรเงี้ยแป๊บเดียว ไอ้หลอดมันก็คือหลอดมันก็อยู่เฉย นะ ยังไม่เห็นแต่หลอดมันเดี๋ยวเวลาเห็นหน่อย เสียอะไร
เราจะเหลืออีกกล่องหนึ่งนะครับ อยู่ในที่ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเอาเพิ่มนะครับ
บ่เห็น บ่เห็น เอ้น้ำหวานมันบ่ อืม
เอาแม่เนี่ยไหมาไม่ยังยังนี่
เออคืออะไรคือ อยู่ก็เล่าอยู่ก็เล่า
นี่แม่
อยู่นางพญาที่อยู่แถวนี้นะ หลง เออ คือบ่เห็นมันอยู่ไส
นี่เราต้องเก็บนางพญาก่อนนะครับ แต่ว่ายังหาไม่เจอเลยนะครับ
อยู่ไส มัน น้ำหวานมัน น้ำหวานหน่อยอยู่ดีวะ
จนว่ามีตัวอ่อนมาไหม
อืมมัน มันใหญ่ห้างนี้ไปแล้วเจอห้างมันห่างละ ของ มาดูว่ามันอยู่ในนี่วะ
มันคือว่า
ฮะ
มันไม่เล็กน้อย
อันนี้ผึ้งตัวผู้หรอกสีดำๆนะ นี่ผึ้งตัวผู้สีดำๆอืมนี่ผึ้งงาน
อืม
บ่รู้มันอยู่ไส บ่เห็นล่ะ
ส่วนว่ารังนี้เราหานางพญาไม่เจอนะครับ
อยู่อยู่แถวใดอยู่ในคอกมาบ่ มัน ไม่ได้ไปฉายมาเนี่ย หักหนู มีหนังหวาน บ่เห็นจะอยู่ไสดอก สายตาอะไร กินหวาน ยังยังยาอยู่ไสก็สิจับกลุ่มกันอยู่หั่นน่ะ ห่างมันห่างแล้ว
แล้วเรามาเก็บชากันไปนะครับ
ได้บ่ น้ำหวานมันบ่หลายน้ำหลายแถวนี้ น้ำหวานแรงน้ำหวานมันบ่หลาย บ่ มันอยู่ที่นี่ล่ะแต่บ่รู้ว่ามันอยู่ไส หาบ่พ้อ มันมืดนะเดี๋ยวขอบมันบ่เห็นนะ
ไม่ขายมาก
ฮะ
แม่มาก แม่ตาเห็นได้เลย ดำๆเงี้ยวๆบางอย่างเป็นพวกเป็นพวกที่เจอตัวพอตาก็ดี
มันบ่ได้ไปฉายมาส่องมึง มันก็แจ้ง
อันนี้เรา
หาว่าอันนี้มันเปื้อนน้ำหวานนะเดียว
หา นางพญาไม่เจอนะครับ เราก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับช่องวิถีชาวบ้านก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ